ผมปกติผมไม่ถูกอะไรที่มันเป็นตัวยาว
ปิดนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนนกแม่ซ้ำไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิงจ้า มื้อนี้สิพามากิน
เอียงล่ะ
อหย่างวะพี่
เอาอุ้ย
ตัวอ่อน
เจ้า
ตัวอ่อนตัวอ่อนผึ่ง
ตอนพึ่ง
เดี๋ยวท่านผู้ชมสิบ่เห็น
ๆนี่
นี่
สวยงาม เคยกินไหมเนี่ย
เคยกินแต่น้ำที่มันหวานแล้วไหม
มัน เออที่มัน
มันแต่ตัวแก่มันอ่ะ
สดๆอ่ะ
ตัวเกีย
อาบน้ำเร็วก็เล่นข้างนอกไม่ได้อะ
แซ่บอยู่นะ
มันดี
เมนูนี้กับแก้มเลยนะ
โอ้ลืมเปิดต้อม
ไม่กับแก้ว
เว้าเป็นกันเนาะว่าเมาแนวเมียเจ้าสิบ่ด่า
เหรอ ให้เขาแก้มหน่อย
มันดีว่ะ
เนี่ย
โอ้ ร้านทำไมเจ้าไปเอาเปิดนะเจ้าไม่เอาไปทั้งชิ้นข้างล่างเลยอ่ะ ข้างล่างหอมหอม
อ่ะกับแก้มมาเพิ่มละ
เห็นไหม
ตำหน่อย ของกับแก้ม
กินกับส้มตำ
ไปกินแล้วประเด็นเดียว
เอาพี่หน่องไปไหนอ่ะ
น้องหนีไปไหน
อยู่แถวนั้นแหละ
น้องไม่มากิน
เอาทาอยู่
พี่น้อง หาย
น้องไม่กินเหรอวะ
นี่
นี่ไงน้อง มากินรังผึ้ง
ไม่เอาเก้าอี้รอบที่แล้วนั่งหงายท้องไปรอบนึงแล้ว
เอ็ม
อะไรครับเนี่ย
เอาน้อง
แพ้เปล่าพี่หน่องอ่ะ
ตัวอ่อนตัวอ่อน
อะไรอ่ะ
มันต้องกินกับพวก
ตัวอ่อนเพิง
อ่อนผึ้ง
อ่อนเพิง
โอ้กินน้อยจัง
อะไรพี่
มันอย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยวอร่อยแล้วก็กินเยอะเอง
ต้องกินกับกระเทียม
เหมือนนอนนะ
ไม่เหมือน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
หวานหวานเว้ย
เป็นไงบ้าง
มันหวานหวานว่ะ
เหมือนอะไร
ก็ตัวอื่นเพิ่งนี่แหละ
ออกเหมือนตัวอ่อนพึ่ง
เหมือน
เหมือนหนอนปกติปะ
ไม่เหมือน
อ๋อบ่
ไม่เหมือน
มันหวานหวานอ่ะ
หวานโดยน้ำผึ้งแน่เลย
ไม่
แต่มันหวานมันบ่หวานหลาย
เหรอ
มันที่
มันหวานติดปากเหมือน นมหวานอ่ะ
มันสิมันคือคล้ายกับนมข้น
นมข้น
นมข้นนมข้นแม่นนมข้น
เป็นนม
นมข้น นมอะไรนะ
นมข้น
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 พึ่ง
โอ้แปลว่าหวานมากเลย
พึ่งนี่ภาษาสวยว่าไง
เออพี่ต้องสอนภาษาสวยคลิปละคำเนี่ย
อ๋อวันละคำวันละคำอ๋อเขียนภาษายากจัง
เคี่ยวเคี่ยว
เครียดเหรอ
<laughs> ยากมากเลย
เครียดเหรอ
เครียดเหรอ
เครียดเหรอ ไม่ออกมันไม่ออกสวยมันออกเวียดนามแล้วนะ
เครียด ภาษายากมากเลยอ่ะ
เครียดเหรอ
เครียดเหรอ
เคี่ยว
อันนี้น้อง
ตัวอ่อนคำว่าตัวอ่อนอ่ะ
น้องบอกว่า
เคี่ยวต่อย่อม
ตัวอ่อนผึ้งเครียดต่อย่อม
เครียดต่อย่อม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เดี๋ยวลองชิมดิ
เคยกินส่วนหลายจะกินที่ว่ามันเป็นห้างเลยนะที่ว่ามันมีหัวน้ำตาล
โอ
อ๋อ อันนั้นหวานเนี่
นั่น
้
ย
แมนแมน
ตีเองใช่ป่ะ
มันได้
ไอ้แมนขึ้นไปตีเลย
มันได้หอมใบตอง
อืม
เอายาสูบขึ้นไปเป่า
โอ้
ผู้สิได้กินก็เมาก่อนเมายาสูบ
เนี่ย
อยากได้ลูกเสือต้องเขาทำเสือมา
อืม
ถ่าย
ชอบไหมตัวอ่อนเนี่ยชอบไหมปกติ
มัก
มักเลย
มักเลยตัวอ่อน
17 18นี่
ลืมไปนี่ทางนี้ทางนี้
อืม โอ้โหทำนี่ทำนี่ <laughs> ตายแล้ว
หากินได้ตลอด
เฮ้ยโอมเรามากินเนี่ย
อร่อยเหรอ
มา
มันหวานเว้ย
ลองให้เบิ่ง
มันหวานจริงๆ
กินได้ไม่มีพิษมีภัย
แต่หวานมันไม่ได้หวานหลายนะ
มันไม่ได้หวานแบบแหลมปิดนะ
ผมปกติผมไม่ถูกอะไรที่มันเป็นตัวยาวๆ
หวานนมนมนม
มันก็ไม่ยาว
อันนี้ตัวสั้น
อ๋อถึงว่าวันนั้นถอดเกงมาสั้นเชียว
<laughs> ใช่ใช่
นะ
เป็นจังไง
เหมือนกินนมรสผึ้งไหม นมรสผสมนมผึ้งอ่ะ
รสชาติแบบละมุนนะ
เออ มันจะหวานหวานนัว
ต้องกินอีกมันมาท่านได้หูรสชาติ
กินไปสี่ตัวเมื่อกี้
กินน้อยโพด
โอ้ยรสชาติละมุน
ๆอืม
ไม่มีกลิ่นอะไรนอกจากกลิ่นควันไฟแล้วก็ละมุนเลยนุ่ม
เป็นอะไรที่กินง่าย
ตัวอ่อนผึ้งย่างใช่ไหม
ๆแต่ว่ารสสัมผัสนุ่มมาก
หอม
หากินยากพอสมควรนะ
มันนุ่มมากเลยนะ
นุ่ม
ใช้ลิ้นบดไม่มีฟันนะกินได้นะคนแบบเนี่ย
คุณบูลลี่อ่ะคุณบูลลี่ผมอ่ะ
ไม่มีฟันนะเคี้ยวได้มันนุ่มมากมันนุ่มมากเลยอ่ะ
อันเนี้ยน่าจะเป็นผึ้งเลี้ยงแหละเพราะว่า
อ้าวเพิ่งเลี้ยงเหรอ
ตาม ธรรมชาติมันหายากแล้ว
ร่วงหมดแล้วน่ะ
เพิ่งเลี้ยงเลยเลี้ยงนานแล้ว
นี่โดนมุกแล้ว
ผึ้งเลี้ยง
เพิ่งเลี้ยง
ไปต่อมไปกินไหม
โอ้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาแอมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นอะไรที่
เอ้ยมันนุ่มดีนุ่มดี
นุ่ม เหมาะกับการกินเล่น
เออนะ
กินกับข้าวก็ไม่เข้าเรื่อง
มันนุ่มเกินอ่ะ
มันไม่มีรสชาติอะไรมาก
มันนุ่มนุ่มเน้นเนื้อครั้งนุ่มอ่ะ
ปกติกูกินไอ้ตัวอ่อนผึ้งเนี่ยกูกินสดเลยนะ
เหรอ
แล้วก็จิ้มน้ำผึ้งอ่ะที่เก็บมาเป็นรังแล้วก็จิ้มน้ำผึ้งกิน
เออจริง
แมนแมน
เลย
สดๆกินได้
แซ่บกว่านี้อีก
หาไม่อะเนาะ
กูชอบสด
แน่นอน
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวหานี่มาให้กิน
แอมปะเนี่ยแอมปะเนี่ย
แอม
ใช่ไหม
แอมนะ
ไอตัวอ่อนต่อยกลังมาเลย
ไปหาอยู่ไสแล้วเนาะ
สั่งแล้วแต่เขายังไม่มา
ไม่ผมว่าผมเจออยู่นะผมเพิ่งจะกินไปเมื่อเดือนสองเดือนก่อนนี่บ้านรุ่นน้อง
พออยู่ไส
มีเป็นลังเลยนี่
เป็นกับแก้มได้ไหมพอวางพอไหวไหม
ไม่ได้ ไม่
บ่
กินเล่นนี่แหละ
คือกินเล่น
กินเล่น
กับแก้มมันต้องแซ่บหน่อยใช่ไหม
กินเล่นอย่างเดียวเลยนะ
กินแล้วก็เล่น
เอ
<laughs> เล่นอะไรล่ะเล่นอะไรอ่ะ
เล่นอะไรก็เล่น
แต่เราไม่รู้นะว่ามีวิธีปรุงอย่างอื่นหรือเปล่าถ้ามีใครมีก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างกันเดี๋ยวไปอ่านดู
แล้วแต่ ตอนแรกว่าสิลาบอันนี้มันน้อยโพด
อ๋อ
โอ้
ก็เดี๋ยวเราให้
มันน้อย
ลาบจะคือว่ามันหวาน
FC ดูไงว่าเฮ้ยเขาเคยกินแบบเอาไปยำเอาไปทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาไปทำตาม
กี่บาทนะเนี่ยหมดเนี่ย ตัวกี่บาทนะเนี่ยหมดเนี่ย
150
โอ้150ก็ไม่ถูก
แต่ก็ไม่แพงนะเพราะว่ามันก็หายากอยู่
ก็กลางๆ แต่มันกินไม่อิ่มนะหมดเนี่ย
บ่
จะเอากินเอารสชาติดีกว่า
กินแบบหายากเฉยๆ
อารมณ์เหมือนกิน ซาซิมิกินเอารสชาติไม่เอาอิ่ม
นิ่มๆนิ่มๆ
อ๋อ
กินให้รู้กินเอารสชาติ แต่มันละมุนนะมัน
หากินยาก เออมันละมุน
มันละมุนแห้ง
ละมุน
ใช่
ยำแห้งแบบมัน
ต้องใช้คำว่ามันละมุน
อธิบายรสชาติไม่ถูกอะแต่คือมันละมุนมันหวานหวานอะมันหอมอะ
ถูกแล้วมันละมุน
เอาแม่
เอาได้
เอาแม่
มันไอไข่มดแดงก็ละมุนอย่างเงี้ย
คล้ายๆกัน
คล้ายๆเนาะ
แต่กลิ่นไม่ละมุนหรอก
บ่
ไข่มดแดงกลิ่นไม่ละมุนแน่นอนถ้าคนไม่ชอบกินเราไม่ไหวอ่ะ
เหรอ
อืม
ส้มเราทำส้ม
เหมาะสำหรับการกินเล่น
หมดไหมเนี่ย
หมดแล้ว
โอ้
บ่พอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาจริงป่ะถ้าให้คนไม่รู้อะ หลับตาเคี้ยวอะ เดาไม่ออกเว้ย
เออไม่เคยกินหรอกรสเนี่ย
รสนี้มันไม่เคยกินอะ
ว่ามันคืออหย่างเลย
ถ้ามันจะสดน้ำนมเนี่ยเป็นน้ำจุ่มจุ่มจุ่มเลยนะ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
ขอชิมหน่อยได้ปะ
ฮะ
ใกล้หมดแล้วเนี่ย
เอามาแม่เหลือสองคำ
แม่นั่งหน่อยนั่งหน่อยย้อนโอเค
เอามาทำอะไรต้องจิ้มอะไรปะ
ไม่ต้อง
บ่
ไม่มีอะไรจิ้มเลย
กินเลย
ยัดเข้าปากรถไหม
มันเหมือนนมเลยเนาะ
ใช่
เป็นยังไงรสชาติ เป็นยังไงเป็นยังไง
นะ หวานอะ
หวานบ่
หวานสิ
มันเกิดมามันบริสุทธิ์อยู่ไงมันยังไม่มีรสชาติอะไรไง
อืมใช่
มันยังอ่อนอยู่
อ๋อเป็นตัวอ่อน
มาตรงนี้ยังงี้
เป็นนม
ตัวอ่อนมันที่มัน
ที่บริสุทธิ์
ใช่ใช่
ตอนที่มันสดอยู่มันก็ไม่มีรสชาติอะไรหรอกมันก็มันนี้แหละ
มันอยู่ในรังเลยแหละมันยังบริสุทธิ์อยู่นะ
เป็นตัวอ่อนที่บริสุทธิ์โอ้เข้าทางเลยชอบเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เนี่ย
นี่หยัง
เอาดิ
ตัวอ่อนบริสุทธิ์แบบแม่เนี่ย
แม่ลูกสองนะแม่
ไม่มีอะไรตรงเลย
นะ
ลูกสองนะ
จาก
บริสุทธิ์นะ
ไม่มีอะไรตรงเลยวะ
ปีแล้ว
ผัวแม่นั่งอยู่หน้าศาล
พูดจี้แม่เหรอ
พูดได้ไงตัวหน่อยตัว
มันมีบริสุทธิ์หลายแบบเราจะไปคิดแต่เรื่องเดียวเดียวเราเนี่ย
อ๋อ
มัดอ้าว
หมกมุ่นนะ
โอ้ยเกี้ยงไงเนี่ย
ของดีมีน้อย
เออ
โอ้
ตากล้องหมกมุ่นนะคุณแม่เขาใจเขาสะอาด
สุดยอด
ของดีมีน้อย
บริสุทธิ์
กินได้อย่างเงี้ยมัน
เหรอ
เราก็ไปคิดไปเรื่อย คิดแต่เรื่อง
คิดแต่เรื่องลามกจกกระเปด
มีอยู่เรื่องนึงอันตอนนั้น FC เพิ่นถามว่า
ว่า
พี่สำราญกับอากูเป็นแฟนกันบ่เพิ่นว่า
เออใช่ใช่เขาถามใช่
ตอบ
เอาไปเอาพี่อ่านทุกอันเลยเนี่ย
FC นะ
ตอบไม่ได้ เป็นเรื่องภายใน
<laughs> เนี่ย
คุณเข้าใจถูกแล้ว
กำกวมอีกแล้วกำกวมอีกแล้ว
เคยไหม
เคยไหมเคยแบบ
ใช่ไหม
ฮะ
เงาเงาฝนตกแล้วเผลอใจกันไหม
มันก็พูดไปเรื่อย
เออแบบเงาเงาเงี้ยนั่งกินเหล้าด้วยกันลูบๆไปลูบมาอย่างเงี้ย
ไม่รู้มันเอาสมองทางไหนคิดของมันนะ
เงาเงาแล้วเผลอใจอย่างเงี้ย
ธรรมดาก็นั่งใกล้กันมันก็ต้องมีลูกมีจับธรรมดานั่นแหละ
เออ คงเราจะมันเหมือนเราจะเป็นนุกปลายหรือเปล่า ปลายเหมือนกันปลาย
คู่จิ้นคู่จิ้นอ่ะ
คู่จิ้น
โอเคหมดแล้ว
มีคนถามงี้ด้วยเหรอป
มี
ลาได้
าที่เธอ
อันนั้นหมดแล้วได้กินอันนี้ก่อน
ถามส่งเดชเมียสำราญหึง
<laughs> ส้มตำต่อ
บ่มีเมีย
เดี๋ยวรอ
บ่มีเมีย
รีบกดไลค์ให้ถึงแสนนะครับพี่สำราญจะพาเมียมาออก
พาเมียมาออก
แล้วความลับเราจะเผยทันที
ใช่แล้วความลับจะเปิดเผยทันที
ขอต้องกวาหน่อย
ต้องระบุด้วยนะว่าเมียคนไหน
อ่า เมียคนแรกไง
ไม่มี
เมียแก
แหมจะมาอร่อยอีตอนหมดเนี่ยนะ
เหลือผักซี่เนี่ยผักซี่เล่าเนาะ
ไม่ใช่จะหาผักหาผัก
เหลือแต่
ผัก
ก็นี่ผักเนี่ย
แตง
นี่ก็ได้อันนี้ก็ได้
กินแต่แตงแล้ว
ฮะ
หมดเกลี้ยงหมดเหลือ
อ้าวปิดคลิปได้
โอ้ย
อ่ะ ทีนี้ก็อร่อยแบบ เซาๆ แอมแอม
แอมหมดแล้วพี่น้องเกลี้ยงกับตับ
แอมแบบแอมแบบ
ว่าสิส่วนกินกับบ่ทันนั่นละหมดแล้ว
หมูไปหมูมา
อันก่อนที่จากกันก็ฝากอันช่องอันนี้นะเด้อพี่น้องเด้ออันเพจ Facebook สำราญดิงจาพากินอาหารแซ่บๆแล้วก็ช่อง YouTube คือเก่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ยามเบิ่งคลิปอะเบิ่งให้มันจบแน่จะฟ้าวกดหนี เออ
อืม
โมเมนต์เบิ่งเข้าเดียวก็โอ้ยกดหนีแล้วเบิ่งให้มันจบแน่พี่น้อง
อืม
ถือว่าขอลองละ
Okay.
เบิ่งให้มันจบก่อนแล้วค่อยเคลื่อนไปทางอื่น
เออดูซิว่ามันจบแบบไหน
เออเบิ่งให้มัน
นี่บังคับเขาป่ะ
บ่ขอลองขอลอง
ไม่ขอร้อง
ขอร้อง
ขอลองซื้อแหละ
ไป
ไปพี่น้อง
พี่เด็กแก้ผ้า
หมดแล้ว
ก่อนที่จากกันมื้อนี้พี่น้องก็ฝากไว้คือเก่าพี่น้อง มักสำราญน้อยๆแต่ให้มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ EP นี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ